ปลาดุกปักมือเลยเนี่ย เก็บเทศอาหารอีกยี่สิบนาที
เออ เออปลาสินเนี่ย
ยังไม่ได้ล่าหาเราอยู่
เออ เห็นแล้วปะ
ตัวนั้นมีเบ็ดมาอ่ะ ตัวแรกอ่ะนั่นแหละกินปลาดุก ถ้าตัวนี้เอามาขึ้นนะ อาพันเลยล่ะ
จบเลย
จบเลยตัวที่เหลือเอามาขึ้น ขาหลอกแตกได้เลย มันจะแตกตั้งแต่วัดรอบก่อนแล้วตัวใหญ่
เอาว่ามันตายตัวนั้น
ตายแล้ว
ตายแล้วนี่มันดินสิเนี่ย
ตายมันกินลึก นะครับเดี๋ยวลวกจิ้ม อันนี้เป็นเมนูลวกจิ้ม
เออไทยกบนั่นเลย กบ
นะ กบเอาไว้กัน
น้ำนำปวดเที่ยงหา
โอ้ยผมเจ้าว่านแม่นบ่รู้ประกาศ
แล่ครับแล่ครับลวกจิ้ม
บากไอ้ไททันขั้นมือคือมือไหนไหมเต้น เรียบร้อยเลย เครื่องเสียงน้ำรวม จอดเต็มไว้
ท่านนี้ว่าไปวะ เออ เอาที่ไม่เนี่ยมือฝนตกเออ
ถึงไม่นี่ละ เดี๋ยวต้องเอาเอาลอกเขาเปลี่ยน ที่เราตัวนี้เราลอกหน่อย ตัวนี้ลอกมาให้ได้ลอกหน่อย
ขาหมาป่าใส่ได้บ่
ลอกไปชิดชิดลอกมาก็ได้ลอกหน่อย
อืม มาเนี่ยเหรอ
ไปเบิ้งไปเบิ้งขาอยู่เฮียนนันทัดเด้อผมก็ไปเอาอยู่เฮียนนันทัดมาใส่หลายหลายขาเบ็ดอ่ะ
เดี๋ยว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 
ก็เบ็ดหน่อยๆแล้วอ่ะนี่เดี๋ยว แล้วมันมาสอบ
ป้าเราอ่ะกินหมูกิน
สี่สิบมันเป็นดวงเขา
ถามหา
ตามหา
ไอ้ท้อง
นะครับ
ถามหามันบอก
โบเกียวเกียวไหม กินเลย
แล่แล้วครับแล่แล้วครับ
จวดด้วยนะครับ
แก้ข่าวครับ
แก้ข่าว
ผมเอาไม่ไหวครับผมต้องไปทำงาน
สาม ไม่ได้ไปเขาเราเราทำ
ตกเบ็ดขึ้นแน่ต้องไปตี
บักมี่แหมบักมี่
ตามนี่เจ๊ตามเป็นวะ
โว้ย
รู้บอก
ถูกแล้ว
บอกคือนี่เลย
เออคนกินเนาะแต่คนเฮ็ดอะ
อืม
เขาเอาข้าวสารปะยกเอาไป ลูกข้าวสาร
บอกว่าแต่ปากให้จบตัวสิแกะเองนะ
โอ้
มันไม่พอปากคือปัญหามันสอง
มันเน่าแล้วเนี่ย
สองหน่วยว่ามีสองบัวราคามันได้แหมทั้งในมันแหม
มันเน่าแล้ว
ไก่จิกมันตัวนี้
วันเอาวันเอา
นัดมาไว้โดนเติบ
เปียกเน่ามันเน่าไปเลย มันได้ไปแต่ต้ม
เออแก
เขาขายแพงอย่างนี้เลยโลตัสอ่ะ
แกได้ไปตุก
ใน ก้อนซ้ำนี่นึงไหม สามสิบห้าสิบบาทไหม
บ่เมียนข้างในมันกินได้อยู่มันเลยแล้วมันออกคือ เพราะว่าเพราะว่า
ว่าเขาแกขายนะเขาเม็ดขายบอก
ตู้ต้องเอาเอาตู้เย็นนี่เนี่ยใส่ประตูต้องเอาตู้เย็น นี่นี่เครื่องถุงเลย
มันแบ่งออกเครื่องถุงเงินมันแบ่งเครื่องถุง
เอาเอาใส่เต็มนี้ไปเลย
เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใส่หลาย ขนาดเขาหลายๆยังตกว่า เครื่องปรุงมั่งเนี่ย
เครื่องนึงก็เดี๋ยว
หน้าตาเขาเลย
แล้วมีแบ่งใส่ใส่ไม่เต็มเครื่องเดี๋ยวไม่เอา
ไปนั่งใกล้เบ็ดป่าพอกินเดีย ก็คือมานั่งทึ่งไง
เป็นขาเลียนเอา
ขาเลียนเอา
แลนมาพ่อมึนแล้วขีดขีดขีดตม ฝนตกน้ำน้ำเกิดเนี่ย เหยียบเหยียบจนขี้ตมเบิดอ่ะเหลือแต่พื้นดินอ่ะ ตัวน้อยยังว่าตายเอาไปปล่อยน้องอ่างป่าแล้วอ่ะพี่ <laughs> ตัวน้อยอ่ะยังว่าตายเอาไปปล่อยน้องอ่างป่าเลย ตู้ป่าเราเนี่ย อันนี้คือตามมาตามมาใส่ในป่า เมื่อดีๆอู้ ลงกลางสารพัดชังเลยวะ
ระเบิ่มเลย มาก
เออ หนูต้องจิ้มเลย
เดี๋ยวมารอด้วยนะรอด้วยนะ รอกินกบกับพี่ทัศน์เลย เที่ยงคืน โอ้นี่ โอ้คุณที่ออกแล้วนี่
เมนูลวกจิ้มครับ
เนี่ย
รสที่ออก
ออกแล้วเนี่ยกบเนี่ย เมื่อไรผมเห็นตูอยู่
สดใหม่ๆครับรอขึ้นเตา
กบกับนี่นี่กบ
นี่ครับฝนตกกบ
เยอะเลย
ฝนฝนตกฝนตกกบ ออกครับกบออกฝนตก กบกบกบอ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 บ กบครับเดี๋ยวกบจะยำครับใส่หัวปี หรือจะอ่อมก็ไม่รู้เนี่ยเออ ตั้งหม้อแล้วรอกินลวกจิ้มครับ น้ำเดือดแล้วครับ
ก่อนแล้วมีข้าวเหนียวขายเราอะ
นอกประเทศ
นะ
นอกประเทศของไทยบาทมือ
แล้วมีข้าวเหนียว
ก็ได้หนึ่งมั้งเหมือน เมื่อกี้ไปโกการ์ด
หน้าคักเมียนี่
โกการ์ดอะขาย
ขี่รถมาก็ไม่ซื้อว่ะ
ครับ ลวกจิ้มลวกจิ้ม สดสด
นั่นละ
ปลาสดๆครับ นะเป็นน้ำกิน แข็งนะครับ
ลวกเลยเดี๋ยวเอาน้ำลวก
จิ้มรสเด็ด สุกแล้วครับสุกแล้วครับ หาเองทำกินเองครับ นะ ขาวๆครับ
อาโบ
บอกคุณคุณ คำสั่ง ทำลงไปหน่อย
ต้มต่อเลยได้ป่าวะ
ต้ม
ต้มไอ้นี่ไง
ไม่ไงต้ม
ว่าจะลวกกบ
ต้มเลย
ว่าจะยำกบไง
เออลวกต่อเลย
แต่เดี๋ยวทำที่ทำไม่เสร็จ
เฮ้ย ลวกเลยเดี๋ยวค่อยต้มก็ได้ ไม่ปัญหา
เอ้ยลวกไม่ได้ที่จะลวกปลา
ก้อนเดียวอยู่ เยอะไปเปรี้ยวอีก
เขาสื่อเนี่ยไม่ ไม่เสียต่อเขา เขาป้อง
ธรรมดานี้
ของเตรียมเลย ไม้เสียบ
หอมเลย หัวหอม
อ่าหอมแดงหอม
หมูหอมแดงกระเทียม
ใส่ไม้เสียบเผา
น้ำโออิชิครับ
กิน
น้ำโออิชิ นี่ครับจิ้มรสเด็ด
ได้
เอา ชิมชิมมาก่อนดู
กินกินเนี่ยครับ
ครับ
มาชิม
เสร็จแล้วครับ ลวกจิ้มครับสดๆเพิ่งขึ้นมาจากคลอง
ควันออกปากเลยครับ
อ่า ดูได้ครับอร่อยไม่อร่อยร้อนครับ
จบเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวทำกบต่อครับ กบนา กบนานาไหนไม่รู้
นาใน
อ่ะเดี๋ยวทำกบต่อ เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟลวกจิ้มชะโด
หวานหวานหวาน
เนื้อหวานครับ
ปลาซิตัวเดียว
เดี๋ยวยำกบต่อครับ
ไม่กินดิบๆมันไม่ได้แต่ไม่กิน
กบ
บ้ามีดอ่ะ
อันนี้ไปเก็บหัวปีอยู่ครับ
ลงมา
เดี๋ยวรอชมยำกบนา
เดี๋ยวเราขิงแล้ว เอาไป ปีอยู่ไหนไม่รู้
หัวปีหัวปีอยู่หลังบ้านไปเก็บอยู่
กระเทียม
โอเคครับรอชมยำกบครับ กบสุกแล้วครับ เครื่องเครื่องเคียงเครื่องเคียงอ้าวเครื่องเครื่องเคียงโอ้เอาแล้วครับ ภาษาไทย ลิ้นมันแข็ง วอวอสัตว์วอเราเรือเครื่องเคียง
ยังอยู่
<laughs> ได้อยู่
เครื่องเครื่องเคียง
อะไรวะตอนเรียนเราไม่ตั้งใจ
ขอหักแล้ว
อะ ตะ
ขอลูก
ตะขอล่มอารมณ์พังไปหนึ่ง มาแล้วครับหัวปีมาแล้วกบสุกแล้ว
วางไว้ตอนสอยนี่ถอยจังหวะถอย
รอ นี่หอมครับ ปิ้งหอม หัวปีหัวปี
โอ้โหดูดิ ไม่มีแรง
กบกบมา มาชิมนี่ก่อนเลยลวกจิ้มเนี่ย
เออกูไม่ไม่เอ้ยชุด
อ่ะเปิดน้ำล้างเลยก็ได้ ฝนมันตกนี่แหละ <laughs> ฝนไม่ตกเราก็ไม่ได้กินนะเนี่ย <laughs> ต้อง ยกความดีความชอบให้น้องฝน
ฝนลินลินนะ ฝนลินลินนะ
เร่งตรงไหน
ยำ อ่าเร่งเลยใช่มันไปเลย ยำใส่หัวปลีครับยำกบ
มันเก็บ
อ่ะอันนี้น้ำ
อันนี้อันนี้พอยังเนี่ย
สักหน่อย
ยังพี่ไปเลยปล่อยให้มันไหม้เลย
มันไหม้ข้างนอกข้างในมันก็จะได้
ในไม่ไหม้
สุกพอดี ยำยำแกลบ ใส่หัวปลา หัวปลีครับพูดผิด ว่าจะปล่อยชะโดลง ไปในตู้ปลาครับมันจะเป็นยังไง <laughs> มีชะโดอีกตัวหนึ่ง
น้ำน้ำขุ่นเลย
ตู้สะเทือนอ่ะ
น้ำขุ่นเลยเนี่ย
เออถ้าเราปล่อยไอชะโดตัวนั้นลงไปมันเป็นยังไงวะนะ
นี่ระยะช่วย
ยางกล้วยหมอบอก
เหมือนปี
โขกพริก
แล้วก็ท่าแขวด้วย แขวห้าง
ถ้ากบภูเขาไม่ได้นะ
แถวห้างว่าพ่อแถวพอดี ใครมีฟันปลอมก็ติดฟันปลอมอ่ะ
ดูเราแล้วนำด้วย นี่ไงผมกับใส่เบิดเลยกระนุงกระดูก
ใส่มันต้องใส่กระดูกมันรอออกเถอะ
นกกินเลย
เขาได้มาหลายแล้วบอกกบ โอ้ฝนตกครับกบออก
กำลัง นั่งเตรียมมี่อยู่มันเดินมาให้ มันดีดมันไปใส่กบ
กบนาเยอะครับ
มันนอนไม่หลับ
ไปหาคืนไง
ต้องมาถือเคอร์ฟิว
นอนไม่หลับ
กลางดงวันนี้ไม่ได้ไปกลับแล้วกันก็ไม่
อ่า มีนะครับไปจับแล้วนะครับ
เก็บของไปแค่นี้ หอดโรงเรียนแหละครับย่านหลง
นั่นลง
ซื้อมาพี่เท่าไหร่
ฮะ
โอเคครับตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วครับแต่ก็ยังมีฟ้าแป๊บๆอยู่
เขาให้ไป กบ ลูกพี่ให้ไปเม็ดหนึ่ง
เฮ้ยเบาๆผมอัดคลิปอยู่
เอ้ายาพารา มันปวดหัวมันไปส่องกบ
ตาคน
ตากฝนดิให้กินดิ
เนื้อขาวมากเลยครับกบ
ได้หลายเดี๋ยววะ <laughs> ได้หลายอ่ะ
เออออมให้กินได้ด้วย ออมใส่ผักไส้
เนี่ยโตตายเลยตัวนึงอ่ะ
ผักใส่เก็บไว้
อืม
ซื้อเมียโตตายมาตัว
อ้าวเฮ้ยลืมโอ้โหหนึ่งลืมเอาตัวตายใส่ไปด้วย ตัวตายตัวแทนเลย
เอ้ยยังเหลือน้ำยังเหลือพี่เอาขึ้นได้
ลวกเอ้ยลวกของมัน ลองร่อนนะ
แล้วเอาไปให้สารทัดแกง
เอา
สารทัดไปแกงคืนนี้
เที่ยงคืนนี่แหละเราเห็น
เที่ยงคืน
เวลาเห็ดกะเพราแล้วเลยหาถุงเที่ยงคืน
รอกิน
เออแล้วไม่ถึงก็รอเวลานะ
รอถึรอกิน
ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ไม่ทำนะ
รอเลิกรอยามอยู่นั่นแหละ
เนี่ยแกทำกับข้าวประมาณ นะห้าทุ่มเที่ยงคืนตลอด
เอาเอาลูกไก่ตีมาให้เบรกแห้ง
ตาย
ข้าวสารไหลไปทับ
เอาไว้ในรถเลย
เหมือนอยู่ในช่องฟีดผมอ่ะ
โอ้ในรถคนดัง
ตายแองแม่ง
ในรถคนดัง
ดูไกลอ่ะ
เออ
อยู่ในช่องฟีดผมอ่ะ
ในรถมันขี่เหม็นเร็วออกไป
บ้านเฮา
ช่างมันนะช่างมันนะ
บ้านเฮาใส่อันนี้
อันนี้ก็เก็บได้เหมือนกัน <laughs> ลมลมเก็บได้
จะแต่บอกเราพี่บอกเราไปอยู่เนี่ย
มันโทรมาเคลียร์ไงอ่ะตอนนั้นไปซื้อเขา โทรวิดีโอคอลมา
ยำกบครับรับบ่ได้บ่พี่บ่ได้ปลดล็อกไว้อ๋อ
รับแล้ว บอกอยู่นี่บอกอยู่บ้านไปซื้อ
กระเป๋าเงินเปียกไว้เลย บัตรเบิดเคลียร์บัตรออก เชฟครับเชฟเชฟมาสั่งตรงมาจากโอซาก้า <laughs> เสื้อ
อะไร
คิดพริกป่นคิดพริกป่นอย่างเดียวกับชูรสจบ
ป้าบัวเขาไม่ได้ทำข้าววันเนี้ย
สั่งโกการ์ดเลย
ขี่ไปซื้อโกกาเลย
เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งไปซื้อมา ไอเช็ด ไอเช็ด เอาพริกป่นกับชูรสมา
โอเคมีแล้วรสรสดีไหม
น่าจะมีครบอยู่บ้านนี้
นั่นรสมี
เขา
รสดีไหม
ชูรสน้ำปลาอยู่นี่หมดแล้วเนี่ยอ่าครบหมดแล้ว
บอกแม่ไปซื้อเลยฝนหยุดตกแล้ว อะไร
เดี๋ยวพริกป่น
เต๋อ ก็ไปเองนี่
มันใบสารแหน่นะ หึ
ตัวโน้นก็ไปขี่
ข้างหน้าบ้านมีเดี๋ยวไปเก็บหน้าบ้าน
ก็ไปซื้อฝนหยุดตกแล้วไปเลยซื้อเลย
เนี่ยอยู่ตรงรถพี่เนี่ยสารแหน่ นั่นปะนี่ปะสารแหน่หน้าบ้าน
สารแหน่
ฝนมันหยุดตกแล้วไปซื้อเองเลย
มีเปล่าวะ
พริกผงนี่ปะ
อย่ามาใช้นะ
พริกผงอย่างเดียวจบแล้ว
อ๋อ
จบแล้วเครื่องครบแล้วเนี่ย
เครื่องขาดอะไรปะ
ไม่มีอะไรพริกผงอย่างเดียว
ฮะ
ไม่มีอะไรเลยสารแหน่ อืม
กินข้าวยัง
ผักเยอะเลยหน้าบ้านเราต้องไปดู มีอะไรบ้าง
นึกว่าป้าไปทำงานแล้วนะ
ไม่มีข้าว
ก็ไปซื้อดิมีฝนหยุดแล้วเนี่ย
ซื้อโกการ์ดเมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็เพิ่งไปซื้อมา
บอกแม่ไปซื้อโอกาสอะไป
กล่องละสามสิบ
ข้าวเจ้าก็มี ซื้อเสื้อใหม่แกเหรอ เอาอะไร
เฮ้ยเสียงคุ้นๆว่าเสียงนี้
โรงเรียนก็ไม่เปิด
มาแล้วครับผม เสียงโน้ตเอง
เป็นน้อง
เล่นเกมเบิดมือ เบิ่งเบิ่งแล้วยูทูบอยู่มือเนี่ย
เล่นเกมไปแล้ว
เรียนเนี่ย
ไม่ใช่หน้าบ้านไม่พักไงบ้านเนี่ย
เล่น
เรียนออนไลน์
แต่ว่า
แปลงผัก
พับจีมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเบิ่ง
ไอ้อะไร
น้ำน้ำต้นใส่ผักอะไรอ่ะ
มีเกมผีอะไรไม่รู้
หอมหอมสะระแหน่ผักชีมีมาดูดิ
ชี่บะหมี่
หอมหอม ไอ้หอมหอมสดโอ้นี่ป้าบัวมีนี่หว่า
เนี่ยจะหากบเจอ
เดี๋ยวหาป้าเฮ้ยป้าบัวมีขอเราจังเลย
เนี่ย
สาแน่
โอ้ย ว่าไม่ถูก ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกครับ
มีแล้วผักอย่างอื่นอันนั้นน่ะโหระพา
นี่แหละ มีแต่ใบกะเพราหน้าบ้าน
มันดีกลับบ้านมันก็ถ่ายรูป
อ้าวต้องขายจุดขายจุดขายเฉพาะไลฟ์สด
มีก็ดีอยู่บ่เกินเดี๋ยวโหความลับมันแล้ว
นะ
ไปเต้หน้ามันผู้สาวกิน เขาก็บอกผมเมื่อ
ไหน
อย่าพูดแรงอย่าพูดแรงอย่าพูดแรงเขาคลิปหมดนะ
คืนนี่มันเจี๊ยบ ไอ้กินหมดเลยเมียเปิดดู
เนี่ยเปิดดู
ผัก
สาแน่
ผักชียังไงแหละมันมันประบัวมียังไงขอแล้วนะ
สาแน่ด้วย
ไงบ้าง
อืม
เห็น
เหมือนยำกบ
ยัง
แดงเนาะ
แกงเผ็ด
เออ
ยำกบครับ
เห็ดละโงกกับเห็ดเพาะ ปลาไปเก็บมา
น้ำปลานิดนึง
อืมเนี่ยครับ
ไม่ผักนะ นี่อะไร
อยากกินมาหลายวันวันนี้ฝนตกกบออกเลย เสร็จแล้วครับยำกบพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ อันนี้ อันนี้ต้มยำครับ
แมงอีนูน แมงอีนูนออกเงี้ยนฝนตก
โอ้วันนี้วันนี้เยอะครับ เมนูสุดท้ายก็คือต้มยำครับ พร้อมพร้อมเสิร์ฟเหมือนกัน บ้าง เออรอผักรอผัก
เปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยวอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำมะขาม
อืม
ไม่ใช่มะนาว
ต้องการไหน
เออรอครับ ทำเสร็จก็พร้อมเสิร์ฟเลย
ต้องการ
จานนี้ สวยเลย สวยผักครับ
ไปลงแพร่ลงเขื่อนนี่เกีย
รอเคอร์ฟิวหมดก่อนนะ
ได้คลิป ได้คลิปแท้ละ
จะไปไหนก็รอเคอร์ฟิวหมดก่อน
อืม
โดนคนละสองหมื่นไม่คุ้ม
ไม่หยับเลยไว้นะ
สองหมื่นยังดีสี่หมื่น
ไม่หยับเลย
เสร็จแล้วครับยำกบใส่หัวปลี หอมเสิร์ฟ เหลืออีกกบเลยเยอะเลยพรุ่งนี้แกงอ่อม
ฝนตกไหมเนาะ
ฝนตกฝนตกกบเยอะ
ต่างจังหวัดเนาะ ให้ไกลก็ออกเก็บผักให้ไกล เนี่ยมีบ่อยู่บ้านมีบ่
ผักเลยนะ
ให้ไก่
ผักไข่ผักไข่
ผักไห่
เสร็จแล้วครับ
ผักไห่
โอ้แต่จานนี้สั่งร้านอาหารไม่ต่ำกว่าสองร้อยเนี่ย ยำกบ
ต้อง
มาชิมให้หน่อย อื
เดี๋ยวแบ่งให้
ม
สวจังหน่อยนะ
เอาไหม ชิมแบงค์เลยตักบ้าง
ไม่ไล่เลยบ่า
อืม
ให้พี่ชายทำ
ว่าอยากปลุกแกแก
อยู่บ้านก็ทำไร่ไป
ให้แกนอนพักไหม
ยังลงเลยนะ
แกพาลูกพาเมียกลับ
ลงไปแล้ว
อืม
ไอ้
อะไรเนี่ยอ้อยไอ้
มัน
วันสับปะหลัง
โคราช มาเมื่อคืนก็หลงหน้าหลงหลัง
ขุดมันเสร็จปุ๊บ
โอ้โทรหากันเป็น
ลงถั่วฝักยาว
ครึ่งชั่วโมง
ลงแตงลงเขือ
ข่อยมาบ่ข่อยมา
เคยเมื่อ
มันมีบ่ออยู่กลางกลางไร่
ฟัง โอเคครับ
มีเคยปลูกบ้านน้าที่โคราช
อ่ะ
โอ้โหกว่าจะจิ้มได้
แต่ชิมอ่ะ
บนหลังนะ
นี่ครับคนชิม
ใช่ไหม ดูตาเราไม่เป็น
อือหือจะมาแล้ว
อร่อยป่ะ
อืมนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
ยำกบครับทีเด็ด
ครบกระซังนะ
ฮ่าวันนี้อาหารป่านั่นเลยครับ ไม่เข้าป่าไม่ได้กิน
ต้องมุดเลย
<laughs> ต้องมุดป่าเข้าไป ต้มยำพี่ไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย ต้มยำปรุงข้างนอกเอาต้มเสร็จแล้วก็ปรุงข้างนอกเอา
หมูร้อนเลย
ฮะ หยุดแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวต้องไปทำงานนะครับช่วงนี้เข้าห้าทุ่ม
นี่ไปติดอยู่ไหน
เดี๋ยวโทรตาม
อยู่ไหนอยู่ห้องเหรอ
โอเคครับมากินด้วยกันครับอร่อยอร่อย
ไม่น่า
อันนี้ใส่
มากินยังไง